ทำไมปวดคอเรื้อรังทั้งที่เราก็ไม่ได้ใช้งานคอหนักๆนะครับ ถ้าคุณปวดคอบ่อยๆ แต่ก็ไม่ได้ออกแรงคอเท่าไหร่ นี่คือเหตุผลที่แท้จริงของสาเหตุอาการนะครับ อาการปวดคอเรื้อรังส่วนใหญ่เกิดจากกล้ามเนื้อป้องกันตัวเองนะครับ ไม่ใช่การใช้งานหนัก เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเครียด คิดมาก หรืออยู่ท่าเดิมนานๆ สมองจะสั่งให้คอ บ่า เกร็งตัวอัตโนมัติเพื่อป้องกันตัวเอง และเมื่อมันตึงสะสมแบบนี้ทุกวันทุกวันนะครับ ร่างกายก็จะเริ่มส่งสัญญาณนะครับ เป็นอาการปวดคอเรื้อรังนะ เพื่อนๆลองเช็คง่ายๆนะครับ ลองเอียงคอเบาๆ ถ้าตึงหรือมีจุดที่กดแล้วเจ็บนะครับ หรือเจ็บรวมถึงสะเทือนด้วยเนี่ย แปลว่าร่างกายกำลังทำงานหนักเกินไปนะครับ ถ้าต้องการปลดโหมดป้องกันตัวเองของร่างกาย วิธีปลดล็อกสมองของเราช่วยให้ระบบประสาทกลับสู่ภาวะปลอดภัย กล้ามเนื้อคอจะคลายลงได้อย่างเป็นธรรมชาติ เพื่อนลองทำตามท่านี้ได้เลยนะครับ มันจะช่วยเพื่อนๆได้มากเลยกับอาการปวดคอแล้วก็ตึงกล้ามเนื้อคอมากๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากฟื้นฟูร่างกายได้โดยเร็วนะครับ ติดต่อเราได้เลยวันนี้เพื่อให้ร่างกายฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว ถ้าอยากคืนสมดุลให้ร่างกายแบบลึกถึงระบบประสาท เรามีเทคนิคปลดล็อกสมองที่ช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัวได้เร็วขึ้นครับ Masashi Unpain ศาสตร์ญี่ปุ่นแบบดั้งเดิม เทคนิคปลดล็อกสมองเพื่อคลายอาการเจ็บปวด เป็นศาสตร์บำบัดด้วยมือเท่านั้นด้วยการสัมผัสและขยับเบาๆอย่างนุ่มนวลและปลอดภัย ศาสตร์นี้ปลอดภัยต่อคนทุกเพศทุกวัยนะครับ ตั้งแต่อายุ หนึ่ง ขวบจนถึงร้อยปีเลย ไม่ใช่การนวดและไม่ใช่กายภาพ แต่คือเทคนิคปลดล็อกสมอง เพื่อปลุกพลังการฟื้นฟูตัวเองอย่างเป็นธรรมชาติ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ จ้าเน่